ในที่สุดก็ได้เวลาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับธุรกิจใหม่สุดปังของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตนะคะคริส พีรวัสหรือว่าบอสคริสกับการทำธุรกิจสลัดแห่งอนาคตนะคะ Jojoe Veggies เพื่อให้ทุกคนหันมาดูแลใส่ใจในสุขภาพกันมากขึ้น โดยได้ทำการเปิดตัวนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกราชนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเพื่อสุขภาพและการชะลอวัยให้เกียรติร่วมพูดคุยแล้วก็เผยถึงเคล็ดลับการดูแลสุขภาพสำหรับคนรุ่นใหม่บนเวทีอีกด้วยนอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้มีการเปิดตัวหนังสั้นครั้งแรกนะคะที่หนุ่มคริสนั้นเล่นเองกำกับเองให้แฟนๆได้ชมกันนะคะณศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา
อยากทำมาตั้งนานมากๆแล้วครับผม คือเราเราคิดค้นกันมาเป็นเวลาประมาณ สาม ปีแล้วตั้งแต่เริ่มโควิดนั่นเองครับ ใช่เพราะจริงๆก็เริ่มอยากหันหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพจริงๆครับ แล้วก็พอเราเริ่มหันมาใส่ใจปุ๊บเนี่ยเราเห็นผลจากสุขภาพของเราที่มันดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นด้วย คือถามว่าทำไมถึงเป็น Jojoe Veggies ก็เป็นเพราะว่ามันเริ่มจากปัญหาของตัวเอง คือเป็น pain point ของเราเลยที่เรารู้สึกว่าผมกินผักไม่ไหว ผมกินผักไม่ได้ คือพยายามอย่างมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ และเชื่อว่ามีหลาย ๆ คนนะครับ น่าจะต้องเป็นเหมือนเรา หรือแม้กระทั่งบางคนที่ทานผักอยู่แล้วอะครับ พอเราเริ่มมาศึกษาเริ่มถามผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ เนี่ย ผักต่อวันที่เราต้องการเพื่อร่างกายที่ดีอะคนที่ทานผักก็ไม่สามารถทานได้อย่างเพียงพออยู่แล้วครับ เราเลยคิดที่อยากจะแบบอ่ะมีทางลัดขึ้นมาเพื่อจะเป็นตัวช่วยสำหรับทุกๆคน แต่สิ่งหนึ่งของ Jojoe Veggies ก็คือเรายังคงรณรงค์ให้ทุกๆคนนะครับทานผักสดด้วยอยู่ดีนะครับโอ้เยอะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบลำไส้ ไม่ว่าจะเป็นการลดความอ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบขับถ่ายอะไรแบบนี้ครับ มันก็จะช่วยได้มากๆเลยครับ ใช่ครับผักครบทุกสีเลยครับ เพราะว่าพฤกษาเคมีนั่นเองครับ คือครบทั้ง หก สีเนี่ยมันจะช่วยให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งจริงๆมันเยอะมากๆเลยนะครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเลขมันเยอะมากและเขามีผลวิจัยรับรองอย่างชัดเจนด้วย รับรองแน่ๆครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยแหละ คือสามารถเชื่อใจผมได้เลยอะว่าผมไม่ทานผักแบบไม่ไหวอะครับ เพราะฉะนั้นเราได้คิดค้นมาแล้วว่าทั้งเรื่องสีของน้ำทั้งเรื่องแล้วเราไม่ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะเราไม่ใส่สีผสมอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราพยายามเปลี่ยนสีจากการที่เราเพิ่มตัวผลิตภัณฑ์ลงไปว่า อาจจะเป็นผลไม้เป็นผักชนิดอื่นที่พอผสมแล้วเนี่ยมันไม่กลายออกมาเป็นสีเขียว ให้มันดูแบบทานไม่ไหวอ่าให้มันดูน่ากินและเข้าถึงง่ายมากขึ้นด้วยครับผม
วัตถุดิบมาสั่งมาจากนอกเลยเป็นออร์แกนิกด้วย
ถูกต้องครับผมนำเข้าจาก ยู เอส เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนำเข้าจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คิดค้นนานไหมครับกว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นมา
สาม ปีครับ
โอ้นานเหมือนกันนะ
สามปีครับ คือปีแรกเนี่ยพยายามทำผักทานผักสดก่อน เพื่อที่อยากเราอยากจะรู้ตัวเองเรา test ด้วยตัวเองก่อนว่า ถ้าเราจะพยายามกินเนี่ยเราไหวไหมสุดท้ายมือผลออกมาคือคนที่ไม่ทานผักเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้จริงๆครับเราเลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเราหาวิธีการสองปีให้หลังมาเลยคือพยายาม
ครับ
ทำผลวิจัยต่างๆเพื่อให้ออกมาเป็นเวจจี้ครับเราอยากให้ทุกคนป้องกันไว้ดีกว่าต้องมารักษาอย่างเช่นสมมตินะครับผมยกตัวอย่างเฉยๆอย่างเรื่องตาของคริสเนี่ย พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาครับ กว่าจะรักษาได้อะมันใช้เวลาแล้วบางครั้งมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต ผมเลยอยากจะรณรงค์ว่าเราป้องกันไว้ดีกว่ารักษาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะถ้ามันสามารถลดการเป็นเบาหวานลดการเป็นความดันลดการเป็นโรคมะเร็งเลยอะครับได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับผมว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่น่าจะเอามาส่งต่อให้กับทุกๆคนได้รับรู้ด้วยครับผมเชื่อว่ามันต้องเข้าถึงง่ายมากๆเพราะผมพยายามทำให้ตัวเองอะเข้าถึงให้ได้ก่อนพอเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเข้าถึงง่ายมากสำหรับเราผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเข้าถึงได้เหมือนกันครับตอนนี้เปิดเว็บเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า Instagram ครับผม jojo dot co นะครับยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
เขามีตัวแทนอะไรจัดจำหน่ายยังไงอะคริสตัวแทนการการตลาด
จริงๆแล้วเราเราเรียกเขาว่าเป็นอ่าจริงๆมันก็คือตัวแทนนั่นแหละแต่ว่าเราให้เขาเรียกเขาว่าเป็น Jojo Family นะครับคือเราจะไม่เปิดรับ เยอะไปหมดเราจะไม่เปิดร้อยคนหรืออะไรแบบนั้นเราต้องการเพียงแค่ยี่สิบท่านเท่านั้นที่จะมาอยู่ใกล้ชิดและทำงานกับพวกเราแล้วเราก็จะมีการเปิดสัมมนาสอนให้ทุกๆคนนะครับรู้ถึงวิธีการทำ Network Marketing ด้วยคืออย่างน้อยคุณได้รับความรู้ด้วยครับแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆไปส่งต่อให้กับทุกๆคนด้วยครับครับผมก็ขอฝาก Jojoe Veggies ไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดขึ้นมาจากปัญหาของตัวเราเองแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนต้องพบปัญหาอย่างเราอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อว่าเป็นเป็นสิ่งดีๆครับป้องกันไว้ดีกว่ามารักษาทีหลังนะครับฝาก Jojoe Veggies ไว้ด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
สำหรับ Jojoe Veggies นะคะสลัดแห่งอนาคตถูกคิดค้นสูตรโดยทีมคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะแล้วก็ด็อกเตอร์นักโภชนาการ ซึ่งหนึ่งในซองนะคะเทียบเท่ากับการทานสลัดมากถึง หก ชาม และไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีสีไม่มีวัตถุกันเสีย เป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถหาซื้อสลัดแห่งอนาคต Jojoe Veggies นะคะได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึง Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ